โตนั่นล่ะเอิญย้ายมา
นั่นแหละเตรียมเงินไปซื้อเขาเลยค่ะ
ยายคนขายแล้วยายคนที่หนึ่งแล้วไป
ให้โอกาสเป็นคนแรกแล้ว
ไปเอาลาลา
ไปเขาแถวเป็นคนแรกเลย
เอาลาลาว่าท่านคนขายตั๋วแล้วพี่ไปไปซื้อ โอ้ยแต่แฟนเราอีกแล้วลัก ไป
สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวฝนตก
ระเบียบวาทะศิลป์ครับผม
ม้วนมือเนี่ยเดี๋ยวได้
ตลาด ไทยประกัน มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เมื่อวานแล้ว ว่าฉันสองปี ย้ายหาสิบปี ว่าฉันสองปี อืม
แก้ม
ไม่เป็นไรมวนได้เดินเดิน ตะกร้าเบ้า